อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับนะที่นี่นะครับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับนะที่สนใจนะครับจะไปวิ่ง Kerry Lazada Shopee นู่นนี่นั่นนะครับไปวิ่งร่วมอะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับนะที่กำลังมองหารถประเภทนี้นะครับนะลองมาดูที่นี่ก่อนนะครับนะก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อนะครับนะอยากให้เรานะครับได้มีโอกาสนะครับนำเสนอรถยนต์สวยๆนะครับนะที่มีคุณภาพนะครับนะให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้นะครับในในการเขาเรียกอะไรประกอบอาชีพนะครับนะ โอเค ก็วันนี้นะครับมีสองคันนะที่เข้าใหม่นะครับก็คือหนึ่ง Revo นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับกับ อีกอีกคันหนึ่งนะครับเป็น D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้เครื่อง สามพัน นะวันนี้เราเอามาให้ดูกันนะครับนะเผื่อใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคันแรกกันก่อนนะครับนะกับ Revo สองจุดสี่ นะครับนะ Entry ปี สองพันยี่สิบ นะครับนะปี ยี่สิบ นี้ก็จะได้โฉมหน้าแบบนี้นะครับหรือบางคนก็เรียกว่าอะไรวะหน้าหมูป่านะครับนะก็ ให้ดูเลยนะครับนะอันนี้ก็เดิมเดิมเดิมๆหมดเลยนะครับนะนี่ไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้าตัวนี้ผมก็ว่าสวยแล้วนะ นะแล้วก็กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นตัดด้วยอะไรวะกระจังหน้าเป็นเป็นเป็นสีดำนะสีดำด้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับรถรถรถหัวเดียวนะ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะครับแต่ปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้านะครับ นี่ให้ดูเลยรอบคันนะครับ กระทะเป็นกระทะผ่ามาแล้วนะเป็นกระทะผ่านะครับ ตู้ทึบนะครับใหม่ๆแบบนี้นะครับมีแค่เขาเรียกอะไรว่าร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีรอยเยอะนะครับไม่ได้บุบไม่ได้มีซ่อม นะครับ อ่ะ ดูด้านหลังนะครับนี่ คันนี้มีเสริมแหนบมาแล้วนะคันนี้เสริมแหนบมาแล้วนะครับลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับนะก็บรรทุกได้นะประมาณนึงนะครับนะเสริมแหนบลงเล่มให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในตู้ทึบกันนะครับนะ วันนี้ก็ให้ดูกันนะครับ คร่าวๆนะถ้าเป็นรถตู้ทึบนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ นะก็ประมาณนี้นะครับก็กุไม้อัดด้านในให้นะครับเรียบร้อยนะ ก็เอาไปใช้วิ่งงานได้เลยนะครับนะ อ่าโอเค นี่มาดูด้านนี้กัน นะครับ ริ้วรอยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับนะคันนี้ก็เดิมๆนะไม่มีเก็บสีนะคันนี้ นี่ฝนตก อ่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนิดนึง นี่ให้ดูนะครับ ห้องเครื่องใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนี่ให้ดูดูเพจนะครับเพจปียี่สิบนะ นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับนะเพจปี October นะครับปียี่สิบ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับนี่น็อตหัวกระโปรงน็อตฝากระโปรงนะครับนะ รอยตะเข็บนู่นนี่นั่นนะครับอ่าให้ดูนะครับสติ๊กเกอร์ฝากระโปรง นะ ก็ถือว่าโดยรวมโครงสร้างดีนะครับคันนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีชนมีอะไรนะครับนะโครงสร้างเดิมหมดนะ เครื่อง สองพันสี่ นะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันแล้วกันนิดนึงนะครับ นี่ นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัวหก speed นะครับแล้วก็มาพร้อมหน้าจอ คือบอกว่า โตโยต้านี่เขาค่อนข้าง เอ่อให้วิทยุมาได้ดีนะครับนะแม้กระทั่งรถหัวเดียวนี่ก็ยังเหมือนพวกรถแคปนะครับนะคันนี้ก็สวยๆเลยนะครับนะได้หน้าจอ ได้หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ด้วยนะครับ นะ คู่มือครบหมดนะครับนะภายในสะอาดสะอ้านเบาะหนัง นะครับ ก็ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคันนี้นะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปียี่สิบนะผ่อนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญานะครับหรืออยากผ่อนถูกกว่านี้นะครับผ่อนเดือนละ หกพัน ปีแรกทำให้ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาถูกกว่า นะครับนะก็ อ่ะฝากไว้นะครับกับ Revo สองจุดสี่ Entry นะครับหก speed ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนกับ สี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด โลนะครับนะ นะไมล์แท้นะครับการันตีให้นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู D-Max กัน นี่ มาถึงอีกคันหนึ่งนะครับใครที่ชอบเขาเรียกอะไรความแรงนะครับนะชอบขุมพลังนะครับก็ต้องคันนี้เลยนะครับ D-Max เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ได้เครื่อง สามพัน เลยนะอ่าถามว่า สามพัน นะครับกับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้เทียบเทียบให้ฟังนะครับ สามพัน กับ หนึ่งจุดเก้า เอ่อของ อีซูซุ ด้วยกันนะครับ สามพัน เนี่ยเหมาะมากนะครับที่จะเอาไปใช้วิ่งงานถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า จะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าเอาไปใช้แบบวิ่งงานวิ่งบรรทุกอะไรอย่างนี้นะครับผมมองว่าบางทีพละกำลังมันมันไม่เหมาะนะครับที่จะเอาไปบรรทุกเท่าไหร่นะครับแต่ก็แล้วแต่นะถ้าใครอยากได้ หนึ่งจุดเก้า ก็ไม่ว่ากันอ่ะโอเคเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับนะคันนี้เป็นสีขาวนะนี่ก็เดิมๆมาหมดนะยังไม่ได้ ยังไม่ได้เก็บสีเก็บอะไรก็อาจจะมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับนะก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ยังไม่ได้เก็บสีนะ อ่านะครับรอบคันก็ไม่มีอะไรแล้วก็อันนี้เดิมมามันเป็นล้อกระทะเหล็กนะนี่เฮียเปลี่ยนให้นะครับเอาล้อแม็กเอ่อไอตัวแคปนะเปลี่ยนให้คันนี้ก็เป็นยางติดป้ายแดง นะครับ เพิ่งจะวิ่งแค่แบบหลักพันโลอ่ะแล้วก็เนี่ยเอามาเปลี่ยนให้นะครับถอดล้อกระทะเหล็กออกหมดนะครับแล้วก็ใส่ล้อแม็กชุดนี้ให้เลยนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบคันกันคันนี้ก็ได้ตู้ปีเนียมนะครับตู้ทึบนะสูงสองเมตรสิบนะครับ อ่า นี่ก็ตู้ก็มีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับตามปกตินะก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับนะ อ่า ก็ นะโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับคันนี้นะรถหัวเดียวก็คล้ายๆกันนะอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กสี่ล้อนะอันนี้ไม่ได้กระทะผ่านะครับแล้วคันนี้ก็ ช่วงล่างเดิมนะครับคันนี้ช่วงล่างเดิมนะไม่ได้เสริมแหนบนะไม่ได้บรรทุกอะไรหนักมานะครับนะช่วงล่างเดิมหมดนะครับอันนี้เขาก็น่าจะเคยวิ่งส่งของเบาๆนะครับนะ อ่านะครับรอบคันนะไม่มีริ้วรอยนะคันนี้มีที่เห็นเห็นก็คือบอกว่ากันชนหน้านะครับที่มันมี รอยขูดด้านล่างนิดหน่อยนะครับนะอันนั้นก็ถ้าอยากให้เราเก็บงานก็เดี๋ยวทำให้นะครับ นะ นะรอบคันก็ไม่มีอะไรนะครับนะนี่สปาร์ค สามจุดศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึง อ่า นี่นะครับ ดีแม็กเครื่อง สามพัน นะครับฝาฝาฝาเครื่องจะเป็นทรงนี้นะถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ เพจสวยๆนะครับน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ นะห้องเครื่องใหม่กิฟนะคันนี้ก็ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะ แล้วก็ผมฝากนะครับนะเวลาเพื่อนๆนะครับไปซื้อรถนะไม่ว่าจะเป็นรถหัวเดียวรถแคปรถสี่ประตูนะครับ พยายามสังเกตแผ่นเพจนะ นะหมุดต้องเป็นหมุดเดิมนะครับหมุดต้องไม่ใช่เขาเรียกอะไรว่าเป็นตาไก่ยิงมาอย่างนั้นแปลว่ารถเข้าหน้ามานะครับนะ ก็พยายามสังเกตตรงหมุดตรงนี้นะ ผมพยายามบอกว่าเวลาเวลาคุณซื้อรถนะครับอย่าอย่าเอาแต่ถูกนะดูดูไอ้นี่ด้วยนะครับดูโครงสร้างรถด้วยนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะหมุดอันนี้เป็นหมุดเดิมจากโรงงานนะแต่บางบางคันเนี่ยที่มันเข้าหน้ามานะครับมันจะเป็นตาไก่ นะมันจะเป็นตาไก่เหมือนเอาดีเบสยิงธรรมดานะครับมันจะไม่ใช่หมุดเดิมแบบนี้นะครับ นะก็ฝากด้วยนะครับซื้อรถทั้งทีนะครับก็ดูที่มัน เอ่อมีคุณภาพนะครับแล้วก็โครงสร้างสวยนะครับนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันไป นี่นะครับถ้าเป็น ดี-Max นะครับก็ เบาะหนังเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันกับ Revo นะครับแต่ที่ต่างนะครับก็จะเป็นวิทยุแค่นั้นเองนะครับที่ผมมองว่าวิทยุเขายังแบบ น่าจะให้ดีกว่านี้นิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับอ่ะคู่มือครบนะครับคู่มือครบนะคันนี้ เอ่อ คันนี้นะครับก็ มีนัดเข้าศูนย์นะครับที่ห้าหมื่นหกพัน ตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่วะเนี่ย
ของ Good Time Radio จนถึงสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับ
อ่าคันนี้มีนัดเข้าเข้าศูนย์นะนี่นี่นี่ห้าหมื่นหกพันนะครับแต่ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นนะครับนะคันนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับซื้อหาไปนะครับก็เดี๋ยวเฮียจะไปเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะให้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ warranty นะครับนะ warranty ของ Isuzu ก็ยังได้ทำงานอยู่นะครับนะรถมีปัญหาคุณก็เคลมได้นะครับนะเพราะคันนี้รถเดิมหมดนะครับเครื่องเครื่องเดิมหมดนะไม่มีปรับแต่งอะไรเลยท่อเทอเสียงเดิมหมดนะครับนะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Isuzu D-Max Spark นะครับเครื่อง สามพัน ปียี่สิบเอ็ดนะครับปียี่สิบเอ็ด นะ คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็บอกว่าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันแปดร้อย นะครับนะ แปดพันแปดร้อย นี่ตลอดสัญญานะไม่มีไม่มีไม่มีมาค่างวดเพิ่มขึ้นลดลงอะไรไม่รู้นะครับ แปดพันแปดร้อย ตลอดสัญญาหรือถ้าบอกว่าอยากผ่อนถูกๆนะครับก็น่าจะประมาณ หกพัน มั้งนะครับปีแรกนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าถ้าคุณผ่อนปีแรกถูกเนี่ยปีหลังมันก็จะแพงขึ้นนะครับนะสู้บอกว่าผ่อน แปดพันแปดร้อย ตลอดสัญญาไปเนี่ยผมว่าลูกค้านะครับได้ประโยชน์สูงสุดเพราะนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยแนะนำนะครับว่าให้ทำผ่อนถูกๆนะครับนะในปีแรกนะครับสู้แบบว่าคุณ ผ่อนเท่ากันตลอดสัญญาไปเลยดีกว่านะครับอ่ะโอเค ก็วันนี้นะครับก็ ผ่านไปนะครับกับรถเอ่อหัวเดียวนะครับนะสองคันสองยี่ห้อนะครับนะแต่สไตล์เดียวกันนะครับก็คือ ได้ตู้ทึบนะครับสองเมตรสิบนะใครที่อยากได้รถหัวเดียวเอาไปวิ่งงานนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ส่งของหรือว่าไปวิ่งร่วมอะไรก็แล้วแต่นะครับนะตามสะดวกนะครับก็ ฝากสองคันนี้นะครับไว้เป็นทางเลือกด้วยนะครับนะถ้าคุณอยากได้รถสวยคุณภาพดีนะครับเอาไปใช้วิ่งงานนะฮะไม่ต้องกังวลว่าจะขับไปซ่อมไปหรือเปล่านะครับ แนะนำให้มาดูที่เรานะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ รถหัวเดียวสองคันนะครับนะกับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ที่เรานะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ